และที่หน่วยฝึกทหารใหม่กองพลทหารม้าที่ 3 โดยกองพันทหารม้าที่ 8 กรมทหารม้าที่ 7 จังหวัดนครราชสีมา ได้เตรียมความพร้อมรับทหารใหม่ผลัดที่ 1/2564 ซึ่งจะเข้าประจำการในวันที่ 1 กรกฎาคม ภายหลังเลื่อนเข้าประจำการจากวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยได้ทำการสาธิตการปฏิบัติการรับทหารใหม่เข้ามายังหน่วยฝึก มีการคัดกรองจุดรับรายงานตัวเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งหน่วยฝึกทหารใหม่มีการเตรียมความพร้อมในด้านการจัดสถานที่ ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ โรงนอน และโรงอาหารมีฉากกั้นเว้นระยะห่าง หน่วยฝึกได้เตรียมความพร้อมบุคลากร สิ่งอุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวเพื่อรองรับเข้าประจำการ ซึ่งทหารใหม่ที่รับเข้าประจำการจะต้องผ่านการคัดกรองจากโรงพยาบาลค่ายสุรนารีก่อนส่งมายังหน่วยฝึกหากเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงจะแยกกักตัว และก่อนทำการฝึกจะต้องทำการกักตัว 14 วัน ซึ่งหน่วยได้เตรียมการเรียนการสอนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เรียนรู้ห้วงกักตัว อาทิ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น การป้องกันการบรรเทาสาธารณภัย การพัฒนาบุคลิกภาพ การใช้สื่อสังคมออนไลน์ ในส่วนครูฝึกทหารใหม่ได้ทำการกักตัว และรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ครบ 2 เข็มแล้ว